อีดอกจะมากินข้าวร้านเจ๊ง เศรษฐกิจไทย
เออนั่งคุยกันฮะ รถไฟเขย่าเหรอ
ฮัลโหล ทุกคนสวัสดีค่ะ อยู่กันที่เชียงใหม่อีกแล้ว เราเหมือนได้เรากลับมาบ้านเกิดจริงๆแบบหลังจาก5 เดือนคือตูนไม่ได้มาเชียงใหม่เลยเมื่อก่อนอะไลฟ์สไตล์เราคือจะแบบเดือนนึงมาเชียงใหม่เดือนนึงมาเชียงใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ปะก็เลยกลับมาบ้านเราอีกแล้วค่ะและทีนี้บ้านเราอยู่ที่วัดป่าแดดค่ะเราจะมาทำบุญกันเนื่องจากว่าพี่เจคอบเนี่ยไป หามาว่าวัดนี้ปัง
เหมือนมึงใส่แพมเพิร์สอ่ะ
ชุดไทยเจ
โอเค
เปิดแพมเพิร์สตรงไหนก็ชุดไทย
ใส่สะโพกหรือเปล่า
ไม่พกจริง เรามาวัดเราก็ต้องเสียพอเราไหว้พระออกไปเนี่ยเราจะได้มีความปัง
แต่เมื่อกี้มึงไม่สำรวมเลย
วันนี้เรามาทำบุญที่วัดป่าแดดนะคะเนื่องจากเขามีพระพิฆเนศและทางเราเนี่ย ทำงานทางด้านสื่อศิลปะต่างๆเราก็เลยอยากไหว้พระพิฆเนศเขาบอกว่าที่นี่ปังที่นี่เลิศ เดี๋ยวไปไหว้กันแล้วก็ใช้ชีวิตวันหนึ่งวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นติดตามดูค่ะ มาต่อกันที่การไหว้พระพิฆเนศนะคะเมื่อกี้ไปไหว้พระองค์ใหญ่มาละที่นี่คือวิจิตรมากทุกคนแล้วก็คนมาเยอะมากเลยวันนี้วันอาทิตย์ด้วยแหละ
A few moments later.
ปังอะเจทำบุญแล้วแบบรู้สึกสบายจุยปะพี่เจจะพาไปไหนต่อ
กินข้าว
หุยเลิศเอาจริงนะอยากกินข้าวร้านโปรดพี่เจแบบที่พี่เจอยู่เชียงใหม่มา10 ปีแล้วร้านไหนอร่อย
เย็นตาโฟไหม
เฮ้ยน่าสนใจ
กินไหม
ฉันว่าตอบโจทย์
กินเป็นปะ
เพราะว่าเราทำบุญแล้วเนี่ยเราต้องกินอาหารที่เป็นสีชมพูหวานๆแหวว
โอเคแต่ตอนนี้น่าเป็นไม่พูดดีกว่า
ทำไมอ๋อหน้ากูออกจะปังสวยไงลิปไม่เหลือไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
เขาห้ามพูดไง ไม่เหลือแล้ว
อีดอกจะมากินข้าวร้านเจ๊ง เศรษฐกิจไทยเอาไงดีเจ เราเปิดต่อไหม จะได้ เจ๊งต่อ
แต่เราจะรวยเราจะ
อยากให้ พี่ตู่เขามาดูคลิปกูอะแล้วเห็นว่าเชียงใหม่มันเหงาเหมือน
เขาดูคลิปนาราเขายังดูเลย
เขาดูคลิปดาราด้วยเหรอ
ดูคลิปมือเขาก็ต้องดู
แต่เขารู้ว่าเชียงใหม่เหงามาก
เจ๊งหมดเลยเนี่ย
อยากให้มันกลับมาแบบคึกคักเหมือนเมื่อก่อนอ่ะเมื่อไหร่จะเปิดวะค่า
ร้านนี้เปิดไหม
Warm Up ก็ยังเจ๊งเลยบ้างเนี่ย
เจ๊งแล้วเดี๋ยวอาจจะบอก
เดี๋ยวดูดิ
ตำนานร้านเหล้าเชียงใหม่ยังเจ๊ง
เดี๋ยวเจอกูวอร์มคอรอชื่อร้านใหม่สรุปแล้วตอนนี้เราขับไปแบบไม่มีจุดหมายหรอ
ไม่รู้ว่าไหนพัดเจ๊งหมดทุกร้านเลย
<laughs> ไม่มีข้าวกินเพราะว่าเจ๊งกันหมดเราหาผู้ชายหล่อๆสักคนให้ทำข้าวให้เรากินได้ไหม ใน Tinder อะไรเงี้ยแล้วกูปัดเอาเน้นเฉพาะคนที่แต่งตัวเป็นเชฟ
เอาแล้ว จะไปหลังมอหรือว่าจะไป
หลังมอก็ได้
หลังมอ
เด็กมันเยอะ ไปอ่อยพวกไอ้พวกมหาลัยอะ
เขาจะงงแน่
ว่า
มีคนผมน้ำเงินอยู่ในเชียงใหม่ เป็นไวรัลอีกคลิป
สรุปจบที่สุกี้ช้างเผือกจะบอกว่ากูเลยคอมเมนต์ไปว่าคืออาหารที่อยากกินคือข้าว
อาหาร ค่ะแต่ข้าวราดแกงร้านนั้นก็กินแล้วทุกครั้งไงก็ไม่กินอยู่ดี
ให้เขาใส่ข้าวมันในสุกี้ดิ
โอเค ข้าวต้ม
<laughs> เจ confirm ใช่ไหมว่าอร่อย
อร่อยมาก
กี่คะแนนเพราะอะไรมันมีอะไรในนั้น
กินทุกรอบ อร่อยกว่าที่ข้าวสารอะเวลาเรากินอะ
โอ้ยไม่จะไปนับอาหารที่เขาสารอะไรมันไม่ได้นับเป็นล้านเป็นล้านเลย เดี๋ยวรอดูว่าอร่อยจริงไหม มาละ น้ำจิ้มทำไมน้ำจิ้มเขาเป็นอย่างเงี้ยคือปกติกูกินซุกี้คือน้ำจิ้มมันจะเต้าหู้ยี้ปะ
เอออันนี้มันที่สุด
ฮะ อยากจะเชื่อนะ กูเหมือนคนตากากูกินพิเศษอยู่คนเดียวอะ
ของมึงเหมือนธรรมดาเลยอะ
กูจานใหญ่ไม่ธรรมดานะ อุ้ยหอมหนา ชิมเลย แกอร่อยมาก เสียอย่างเดียว ร้อน
ร้อนมึงใส่น้ำแข็งดีมึงชอบไม่ใช่หรอ
ชอบมาก
คนอะไรกินก๋วยเตี๋ยวใส่น้ำแข็ง
การที่เราสั่งไข่2 ฟองอะแล้วแบบไข่มันเยอะมากอะ มันสะใจอะ
กูเห็นมึงกินอย่างนั้นหรอก็ดีใจ
วุ้นเส้นนุ่มมากอะแบบมันเหนียวอะเหนียวนุ่มอะ
อืม
มันไม่เละอะ
ประทับไหมประทับใจไหม
ประทับใจนะ พออิ่มละ
ฮะ
ไอเอ็ม กินข้าวก็ต้องกินหวานค่ะอะไรก็ไม่รู้น่ากินมากขนมปังชีส อีดอกเหมือนเทวดาทำอร่อยมาก คือตรงเนี้ยมันเป็นชีสเอาจริงๆป่ะมึง กูว่าเราทำกินเองที่บ้านได้
อันเนี้ยนะ อร่อยไหม
อร่อยมาก ของหวานของเรามันยังไม่พอเราต้องเพิ่มเติมค่ะมาที่คาเฟ่จิมัทฉะ ร้อนๆอุ่นๆอ่ะแต่สดชื่นเพราะว่าเราเน้นถ่ายรูปเนาะพี่เออพี่เจเนาะ
มึงตัวกูใหญ่เหมือนเออแล้วเหรอ
เรียกผิดเหรอ
เออ
หนูเอาโกโก้ค่ะ เนี่ยหมายถึงว่าอันนี้ วาลาบิโกโก้ค่ะ อะไรนะ เฮ้ยมันอยู่ญี่ปุ่นเลยอ่ะ อันนี้มันหน้าร้านนี่ ถ้าเกิดกูไปถ่ายจะเหมือนญี่ปุ่นปะ
ไม่เหมือนจ้า
แกดีจังอ่ะ มันเหมือนญี่ปุ่นอ่ะ เออ น่ารักอ่ะอยากทำอ่ะ อาริกาโตโกไซมัส
ฮะมัดใครอ่ะ
ก็เป็นคนญี่ปุ่น
โอเค เฮ้ยข้างในเขามีเป็นคาราโอเกะแบบไฟไฟไว้เลเซอร์อ่ะ
โกหก
จริง
ดูดิ
ดูดิ
ตรงนี้เป็นน้ำพุ
ไหน อ้าวสวัสดีจ้า
ไปถ่ายเขา
<laughs> เราเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยอ่ะ
ตรงนี้คืออะไรอ่ะเหมือนนั่งสถานีรถไฟอ่ะ
เออนั่งคุยกันฮะ รถไฟเขย่าเหรอ เธอเข้าไปชงชาสิ
ทำยังไงเข้าไปตรงไหนนั่งเขาก็นั่ง
เออก็ทำเป็นนั่งๆก็เขาให้เข้าได้
ได้
ฮะ เฮ้ยไม่ใช่เหมือนซาวน่านะ ทำตัว
อีเจ เทชาใส่กูอีดอก ตัดภาพมาจาก story เมื่อกี้ค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
กูร้อนไปหมดแล้วอ่ะอีเจนี่คืออะไรอ่ะ
นกกระยาง
กระต่ายมึงพับได้ปะ
พับได้
อันนี้พับยังอ่ะพับให้เป็นกระต่ายดิอ่ะ ไม่เหมือน
ฮะ
งงว่าถ่ายอะไร สติไม่ดี อันนี้คือวิธีการกินคือให้ราดอันนี้หรอ
ใช่หรอจุ่มเปล่า
ช็อกโกแลต dip มึงมันจะจุ่มยังไงปากมันเล็ก
เขินนะลงคลิปเราทำไม่เป็นอ่ะ
ฉันคือยูทูบเบอร์ที่ทำอะไรไม่ค่อยเป็น
อ่ะโอเค
มันต้องใช่มันต้องโกโก้บ้างให้คนเห็นว่าแบบ เราทำถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยมึงมันไหลลงอ่ะ
ไม่สวยเลย
เอ้า จะเอาสวยขนาดไหน
ดีป่ะ
มึงกินดิแล้วบอกกูเหมือนอะไร
ไข่มุก
มึงคิดเหมือนกูไข่มุก
ทุกอย่าง
มึงว่ากูสกปรกปะ
ทุกอย่าง
ดูนะ
มึงเหมือนแดจังกึม
เด้ นี่
ไม่ใช่ มึงหันตูด ไม่ใช่
ถูกแล้ว
แล้วมันจะสวยยังไงอะมึงหันตูดให้กล้องอะ
เอาเธอก็หันไปฝั่งนู้นดิเธอตั้ง
เอ้ยถูกแล้ว
อันนี้คือน้ำตาลแดงมะ
เออ
รู้ได้ไง
เขาบอก ไม่น่ากินแล้ว
เดี๋ยวรอต่อไปเราสั่งอันนี้มาไอติม เพราะว่าไอติมร้อนไปคอยดูนะไอติมเย็นจัดสมองจี๊ดอีก เรื่องเยอะเรื่องเยอะ
มันต้องอย่างนี้ แข็งไปอ่ะ
อาริกาโตโกเซมา สติทำงานได้เร็วเซมานี่
A few moments later.
เที่ยวคาเฟ่เสร็จแล้วทำตัวเป็นวัยรุ่นพูลวิลล่าค่ะด้วยการเล่นน้ำ
เออ
เขาบนไม่ลงมาเหรอ
ไม่อันนั้นคือน้ำมนต์นะรู้ไหมหา
จะลงไหม ถ้าไม่ลง
ชุด
ถ้าไม่ลงกุชชี่พังแน่
ชุด ของปลอมไม่เป็นไร
นี่มึงจะขนต่อขนตายเพื่อน
เออขนตาปลุกเสก
บายเอลี่แบ็ค
บายเอลี่แบงแม่มดอยู่แล้ว
ตาทองคำ
เออเฮ้ยทำไมตาอยู่สูงนะเออ เออบรรยากาศดีนะ
อีดอก มึงสนุกกันอยู่สองคน
เออ
กูลงเอง
<laughs>
มาแน่
เอาอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว
ถือว่า ต้องถือว่าเพื่อนรักอาบน้ำแล้วดีใจด้วย นานๆทีจะได้อาบ เราไม่ชอบอาบน้ำกันเนาะเพราะเราเป็นสาวกัน
เราไม่ชอบอยู่แล้ว เป็นสาวเปรี้ยวเพราะผู้ชายมันชอบ
กลิ่นตัว
ใช่มันเป็นเขาเรียกว่าผู้ชายเสพกลิ่นตัว
ดีใจไหมมาหา5 เดือน
ดีใจที่สุดเลยแบบ คนแต่คุณโควิดก็คือแบบเอ้ยเฮ้ยเลียเลยเหรอ เลียเลยเหรอ
5 เดือนนะเมษาพฤษภามิถุนาตุลาธันวา
5 เดือน กรกฎาค่ะ เป็นไรอ่ะ
จริงๆคือต้องกลับพรุ่งนี้แต่ว่าเพื่อนขอไว้
อยู่ไปเลยตลอดชีวิต ไม่ต้องทำงาน เราอยู่เฉยๆเงินก็เข้า
เราเป็นอะไรนักเล่นหุ้นเหรอ
ใช่
จะบอกว่ากลับมาเชียงใหม่ทีไรรู้สึกว่าเหมือนมากลับมาบ้านจริงๆทั้งที่บ้านกูอยู่สลกปะ
เหมือนมีฮิว
มึงว่ากูมากลับมาเชียงใหม่ทีไรกูรู้สึกว่ากูเป็นตัวของตัวเองไหม
ใช่
ปล่อยใจ
ปล่อยใจก็คือเชียงใหม่คือที่ปล่อยใจ
แต่อยากมีแฟนอยู่เชียงใหม่
ก็ใครที่สนใจอยากเป็นแฟนคุณเอลี่นะคะที่เชียงใหม่ที่อยู่เชียงใหม่
ไม่หรือว่าเป็นที่อื่นแต่มาจีบมาที่เชียงใหม่ได้ปะ
อ๋อได้นึกว่าเอาที่เชียงใหม่อ่ะอย่าลืมนะคะฝากไว้ค่ะ
อยู่นี่ตลอดชีวิตนะคะมาจีบได้ที่นี่
เห็นไหมล่ะ
คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวไหนบอกก่อน
ก็คงจะเป็นแบบ feel กินกินง่ำง่ำถ่ายรูป
กินอันนี้หรอ ไอติม
ไอติม อย่าคิดมา
ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะในคลิปหน้าพี่มาต่อจะชนนม
นะ เปิดไปเลยสิครับ
เปิดไปเลยสิคะเปิดไปเลยสิคะ บ๊ายบายค่ะ
I will get my drink on tonight. I'ma get it. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my vibe. Take it to the